อ่าสวัสดีครับช่างแล็กนะครับ คลิปนี้นะครับผมซ่อม Inverter นะครับ pure sine wave นะครับยี่ห้อหนึ่งนะครับ ซึ่งผมไม่คุ้นเลยนะครับ แป๊บหนึ่ง ตัวนี้นะครับนี่ นี่ตัวนี้ยี่ห้อนี้ไม่รู้ยี่ห้ออะไรนะครับอ่าเป็นของจีนแน่ๆแหละนะครับ ตัวหนังสือภาษาจีนนะครับ ไม่รู้ในไทยมีนำเข้าหรือเปล่านะครับ อ่าก่อนอื่นดูตรงนี้นะครับ ติ๊กมาสองช่อง สิบสอง ยี่สิบสี่ ตอนแรกเข้าใจว่าเขาติ๊กผิดนะครับ แต่ปรากฏว่ามาดูสติกเกอร์ตรงนี้นะครับ สิบสองทับยี่สิบสี่ ก็แสดงว่า Inverter ตัวนี้รองรับทั้งระบบเอ่อสิบสอง โวลต์และว่าเอ่อแล้วก็ ยี่สิบสี่ โวลต์นะครับผมอ่าเป็นอะไรที่ดีมากนะครับ แต่ผมยังไม่ลองนะ เดี๋ยวเอ่อหลังซ่อมเสร็จเดี๋ยวมาลองอีกทีหนึ่งว่ามันรองรับได้ ทั้ง ยี่สิบสี่ และ สิบสอง โวลต์จริงไหมนะครับผมมันทำได้นะครับ มันมีจริงแต่ ก็เครื่องนี้ไม่แน่ใจเหมือนกัน โดยเฉพาะเป็น สติกเกอร์ ภาษาอมวยด้วยนะครับ ต้องต้องลองก่อนถึงจะเชื่อได้นะครับ แต่นะครับ ที่จะรีวิวก็คือว่า Inverter ตัวนี้นะครับ มันเป็นอะไรที่ ค่อนข้างที่จะว้าวสำหรับ สำหรับผมนะครับ เพราะว่าซ่อมมาหลายตัว โดยเฉพาะ Inverter จีนซ่อมมาหลายตัว แต่ยี่ห้อนี้ไม่เคยซ่อมเพิ่งซ่อมครั้งแรก ดูข้างนอกก็ นะครับ ดูข้างนอกก็ Inverter จีนทั่วไปนะครับ นี่ดูข้างนอกก็ ก็ไม่เชิงกับ ดูจาก build quality อะไรหลาย ๆ อย่างนะครับ ทั้งเคสอลูมิเนียมที่ค่อนข้างที่จะบาง แล้วก็ heatsink อะไรก็ไม่ได้หรูหราอะไรมากนะครับ แต่นะครับที่สำคัญคือภายในนะครับ จะให้ดูนะครับหนึ่งแหละที่แตกต่างจาก Inverter จีนทั่วไปคือเป็น heatsink แยกนะครับ นี่เห็นไหม ทั้งฝั่ง ดี ซี to ดี ซี แล้วก็ฝั่ง เอ ซี output เป็น heatsink แยกแบบนี้ดีนะครับ ระบายความร้อนได้ทันนะครับ ไม่ใช่ก้องแก๊งที่ไปยึดติดกับ เคสอลูมิเนียมแบบนี้มันมันระบายไม่ค่อยดีนะครับ ระบายไม่ค่อยดีเท่าไหร่แล้วทำให้เครื่องร้อนมากนะครับ heatsink แยกแบบนี้หนึ่งแหละดีแล้วนะครับ ที่ว้าวต่อมาก็คือนะครับ มันใช้ controller นะครับ นี่อ่ะ เมื่อกี้ไม่ได้เสียบ นี่เดี๋ยวเดี๋ยว เอาให้เต็มก่อนนะครับ นี่เห็นไหม มันใช้ controller ในการควบคุมนะครับ แล้วก็ opto แล้วก็วงจรต่างๆ แน่นเอียดเลยนะครับ นี่เห็นไหมแน่นเต็มเลยนะครับ ชุด control นะครับ ชุด supply อยู่ตรงนี้ นะแล้วก็นี่เห็นไหม เป็น sine wave แท้นะครับ มีแกน low pass แล้วก็ชุด switching นะครับ วงจรแน่นนะครับ ครบทุกอย่างที่จำเป็นสำหรับ Inverter pure sine wave ตัวหนึ่งนะครับ นี่เห็นไหม ที่ต้องว้าวก็คือว่าดูภายนอกนี่ก็งั้นๆ แต่ดูภายในสิครับ แน่นเลยนะครับอุปกรณ์ทุกอย่างไม่มีว่างนะครับ ตัวไหนที่เขาสกินไว้เขาใส่นะครับ เกือบหมดนี่ยังยังจะมีว่างอยู่นะจุดสองจุดแต่นะครับ โดยรวมถือว่าค่อนข้างที่จะดีเลยนะครับ ค่อนข้างที่จะแน่นเลยนะครับ เดี๋ยวกลับมาดูอีกด้านหนึ่งนะครับ นี่เห็นไหมชุด control นะครับ เป็นแบบนี้ไม่มีบอร์ด อี จี เอส นะครับเขาใช้ controller ใช้ เอ็ม ซี ยู ในการสั่งงานนะครับ นี่ตรงนี้มี opto ด้วยเป็นเอ่อ opto ขับเอ่อ Inverter นะครับ output นะ เห็นไหมค่อนข้างที่จะค่อนข้างที่จะว้าวนะครับ ในกรณีที่เป็นเครื่องจีนที่เราไม่ได้คาดหวังอะไร พอเปิดมาอู้นะครับ ผิดคาดเยอะเลยนะครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นยังไม่ลองยังไม่ดูสัญญาณ output ที่ออกมาดีไหม นิ่งไหม สวยไหม อันนี้ยังไม่ลองนะครับ ตอนนี้กำลังซ่อมอยู่ ก็เกือบจะเสร็จแล้วแหละนะครับ เคลียร์อุปกรณ์ทุกอย่างที่เสียเสร็จแล้วรอเปลี่ยน MOSFET แล้วก็ test สัญญาณนะครับ ก็เลยมาถ่ายให้ดูกันนะครับผม เดี๋ยวขั้นตอนต่อไปนะครับ ผมขออนุญาตนะครับเปลี่ยน MOSFET ซะก่อนนะครับ เดี๋ยวมาถ่ายให้ชมกันต่อนะครับว่าสัญญาณที่ออกมาจะเป็นยังไงนะครับอ่าเหมือนเดิมนะครับ ก่อนที่เราจะใส่ MOSFET ไปนะครับ เราก็ต้อง test สัญญาณก่อนว่ามันมีออกมาไหมนะครับ พร้อมที่จะใส่ MOSFET ไหมนะครับ ไม่งั้นใส่ไปสุ่มสี่สุ่มห้าก็พังอีกนะครับอ่าตอนนี้ผมเสียบสาย scope ไปแล้วนะครับ เดี๋ยวมาให้ดูสัญญาณนะครับป้อนไฟเข้าเครื่อง สิบสอง โวลต์นะครับ limit ไว้ที่เอาสัก สอง แอมป์นะครับ limit ไว้ที่ สอง แอมป์เปิดเครื่องนะครับผมจะให้ดูสัญญาณที่มาขับขา gate ของ MOSFET นะครับเปิดเครื่องแล้วแป๊บหนึ่งอ้าวลืมนะครับ เปิดเครื่องเฉยไอชุด control ไม่ได้ใส่นะครับซะงั้นอ้าว ช่างลืมนะครับนะโอเคใส่ชุด control กลับเข้าไปแล้วจะวัดสัญญาณยังไง มันก็ต้องพลิกมาอีกด้านหนึ่ง เดี๋ยวสักครู่นะครับ โอเคนะครับพลิกมาอีกด้านหนึ่งแล้วนะครับสาย scope จับไปที่ขา gate นะครับ ส่วนตัวนี้นะครับ เเห็นหลายคลิปแล้วนะครับ บางคนอาจจะสงสัยที่ MOSFET ตัวนี้คืออะไรที่จริงมันเป็น MOSFET ตัวที่ เสียแล้วนะครับ ผมใช้ขานะครับขาของ MOSFET ขากลางเนี่ยมันจะเป็นตัวถังอยู่แล้วนะครับใช้สายกาวของ scope มาจับที่ตัวถังมันก็จะกลายเป็นขาตรงนี้พอดีอ่ะ กล้องนี้ก็ห่วยซะเหลือเกินนะครับเห็นไหมผมจะใช้ขากลางมันในการจิ้มวัดสัญญาณนะครับอ่านี่แบบนี้ ไม่มีอะไรในกอไผ่นะครับ MOSFET ตัวนี้แค่ ใช้ขามันในการ จิ้มวัดสัญญาณเฉยๆนะครับผมอ่าโอเคทีนี้นะครับเมื่อพร้อมแล้วนะครับอ่าป้อนไฟเข้าอ่าเดี๋ยวผม เปิดเครื่องไว้เลยแล้วกันนะครับเปิดเครื่องไว้เลยแล้วก็ อ่าป้อนไฟจากตรงนี้อ่าป้อนไฟเข้าปุ๊บ นี่เสียงกรี๊ด นี่เห็นไหม อ่าสวยกิ๊บเลยนะครับสัญญาณ นะครับความถี่เอ่อสามสิบแปดกิโลเฮิรตซ์นะครับอ่าเห็นไหม นี่นะครับผมได้ไล่เช็คทุกจุดแล้วสัญญาณออกมาครบทุกจุดนะครับ นี่ นะครับจำเป็นค่อนข้างที่จะจำเป็นนะครับ scope สำหรับสายงานที่ จะซ่อม Inverter หรือว่าพวก switching พวกตู้เชื่อมอะไรอย่างนี้นะครับ การที่เราไม่เห็น สัญญาณนี้เป็นอะไรที่อันตรายมากนะครับโอเคทีนี้เมื่อสัญญาณครบแล้วนะครับเดี๋ยวผมจะใส่ MOSFET แล้วนะครับ อ่านะครับตอนนี้ผมก็ได้เปลี่ยน MOSFET ตัวใหม่เข้าไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับอ่าเบอร์เก่าที่ใส่มามันเป็นรุ่นเก่าแล้วนะครับกระแส และแรงดันไม่ค่อยสูงเท่าไหร่อ่าผมจัดให้ใหม่ทั้งอ่า ทั้งสี่ตัวเลยนะครับใส่เป็นเอ่อหนึ่งร้อยแปดสิบแอมป์นะครับหนึ่งร้อยโวลต์นะครับสเปคสูงกว่าเดิมเยอะเลยนะครับมาจะได้หมดปัญหาเรื่อง อ่าความร้อนนะครับแล้วก็พังง่ายนะครับแต่นะครับจะเห็นได้ว่ามีการดัดแปลงนิดหน่อยนะครับนี่เห็นไหม ตรงนี้นะครับเดี๋ยวผมขออธิบายนิดนึงนะครับ ตรงนี้คือ อาร์ สิบ เค นะครับ คร่อมระหว่างขาหนึ่งกับขาสาม อ่าขา gate กับขาซอสนะครับ ที่ต้องทำอย่างนี้ก็เพื่อที่จะนะครับทำให้ MOSFET มันไม่อยู่สถานะกึ่งกลาง อ่าไม่รู้ว่าตัวเองจะ off หรือจะ on นะครับ MOSFET มี off กับ on นะครับก็คือศูนย์กับหนึ่งนั่นเองนะครับ อ่าสัญญาณเป็นดิจิตอลนะครับ อ่ามี off กับ on นะครับถ้าเราไม่ดึงขา gate ลงกาวแบบนี้นะครับหรือดึงขา gate ใส่ขาสามมันจะไม่รู้สถานะตัวเองนะครับมันจะไม่รู้ว่าอ่าตัวเองตอนนี้เป็น off อยู่เป็นหรือว่าเป็น on หรือบางทีกึ่งๆกลางๆมันจะทำให้ MOSFET ร้อนนะครับมันจะทำให้ MOSFET ร้อนและถ้าอาการหนัก หนักเลยก็คือระเบิดนะครับผมก็ไม่เข้าใจนะครับวงจรนี้ ว่าผมไล่เช็คดูเอ่อไล่เช็คดีแล้วนะครับชุดไดนะครับอีกฝั่งหนึ่งชุดไดมีแค่ R ขาเกตต่อเข้าชุดไดปรากฏว่ามันไม่มี R ปกติมันจะมี อาร์ สิบ เค นะครับหรือมากกว่านี้ ต่อคร่อมอยู่ระหว่างขาหนึ่งกับขาสามปกติมันจะมีทุกวงจรนะครับ Inverter ทุกตัวเลย ที่ผมเคยซ่อมมามันมันจะมีทุกตัวนะครับและมันมันก็ควรจะมีนั่นแหละแต่ปรากฏว่าเครื่องนี้ผมไล่เช็คแล้วนะครับไล่แล้วไล่อีกมันไม่มี มันไม่มีจริงๆนะครับก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่า มันเป็นไปได้ยังไงว่ามันจะไม่มีนะครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับมันทำงานได้นะครับมันทำงานได้เพราะว่าก่อนที่จะส่งมาซ่อมมันก็เคยใช้งานได้ดีแหละนะครับแต่ผมก็งงเหมือนกันว่าทำไมมันไม่มี อาร์ สิบ เค นะครับแต่ไม่เป็นไรนะครับเพื่อความชัวร์ผมก็ใส่เข้าไปเลยนะครับไม่ไม่เป็นไรนะครับถึงของเดิมเขาจะออกมาแอบแบบมาดีแล้วเขาไม่ใส่แต่นะครับ ก็ผมจะใส่นะครับก็สรุปง่ายๆนะผมดูแล้วมันควรที่จะใส่ผมก็จะใส่เข้าไปนะครับเพื่อความทนทานนะครับ มอสเฟตจะได้ไม่ร้อนอึ๊บนี่นะ ฝั่งนี้นะครับ เดี๋ยวให้ดูกัน อึ๊บโฟกัสสิครับ นี่เห็นไหม มันมีแค่ อาร์ สิบ โอห์มนะครับ อ่ามันไม่มี R ที่จะดึงลงกาวส่วน อาร์ สิบ เค อ่าตัวเล็กๆตัวนี้นะครับ อ้าวไหน นี่ นะครับ R ตัวนี้เป็นของภาคไดนะครับดึงลงกาวนะครับเพื่อที่จะให้สถานะไม่อยู่กึ่งกลางนะครับให้เป็น on หรือเป็น off นะ แต่ R ขาเกตดันไม่มีนะครับ อาร์ สิบ เค ก็งงเหมือนกันนะครับก็เลยจัดการใส่ให้ MOSFET ก็เบอร์ใหญ่กว่าเดิมนะครับ MOSFET เป็นสเปคสูงกว่าเดิมนะ แล้วก็ ปรับแต่งนิดหน่อยนะครับปรับแต่งนิดหน่อยใส่อุปกรณ์เพิ่มเข้าไปอย่างที่บอกนะครับหลายคนที่คนที่ดูคลิปนี้อยู่ไม่ต้องไปรื้อแกะดูของตัวเองนะครับว่ามันมี R ตัวนี้ไหมนะครับร้อยละ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ มันมีมาทุกเครื่องนะครับไม่ไม่ต้องไปแกะของตัวเองดูนะนะครับตระกูล SUOER ที บี อี หรือแม้แต่เครื่องจีนตระกูล ดี เอ นะครับมันจะมี R ตัวนี้อยู่นะครับไม่ต้องไปรื้อดูเนาะโอเคทีนี้นะครับหลังจากที่ผมใส่ MOSFET กลับเข้าไปแล้วนะครับขั้นตอนต่อไปคือการทดสอบนะครับ โอเคนะครับ เอ่อถ้าจะ ยุ่งแล้วลำบากแล้วนะครับสำหรับเครื่องนี้นะครับเมื่อกี้นะครับผมได้ทำการเปิดทดลองไปแล้วนะครับเบื้องต้นนะ เพื่อที่จะทดสอบเครื่องนะครับปรากฏว่านะครับ อาการที่เจอก็คืออ่ะเดี๋ยวไม่พูดพร่ำทำเพลงเอาเป็นว่าเปิด ให้ดูกันเลยนะครับเดี๋ยวผมจะมาอธิบายนะครับอ่ะฟังเสียงพัดลมนะครับ อืมอ่าติดใหม่นะครับ อืม อาการแบบนี้นะครับ อ่าเราจะมาดู อาการกันนะครับ อ่าเมื่อเครื่องเริ่มบูต ตึกอ่า แรงดันตกนะครับ เห็นไหมเหลือสิบโวลต์กว่าๆแล้วตัดไปนะครับที่จริงมันเป็นการกินกระแสนะครับ กินกระแสพุ่งเอ่อกินกระแสขึ้นไปแล้วแรงดันเอ่อทำให้แรงดันตกนะครับมันกินกระแสปึ๊กแล้วก็ตกปึ๊กแล้วก็ตกแบบนี้นะครับอาการนี้ถ้าต่อแบตรับรองระเบิดแน่นอนนะครับอาการกินกระแสแบบนี้สรุปได้ก็คือว่าผมไล่เช็คแล้วนะครับ ฝั่ง เอ ซี output มันไม่ช็อตนะเพราะว่าผมก่อนหน้านี้ผมเช็คแล้วนะครับที่เสียก็คือหม้อแปลงนะครับนี่ตอนนี้ผมลอยไดโอดออกแล้วนะครับ ขนาดเอาไดโอดออกที่จริงมันควรทำงานได้นะครับมันหม้อแปลงควรที่จะผลิต สัญญาณพันออกมาได้แต่ไม่มีไฟ ดี ซี นะครับถ้าเราลอยไดโอดออกนะครับ ไดโอดความถี่สูงตรงนี้นะครับถอดออกแล้วนะครับมันควรที่จะหม้อแปลงควรที่จะผลิตไฟความถี่สูง โวลต์สูงแล้วก็ความถี่สูงออกมาได้นะครับจุดนี้เป็นเอาพุตของหม้อแปลงนะครับมันควรที่จะ ผลิตไฟออกมาได้เป็นไฟสูงแล้วก็ความถี่สูงด้วยแต่ปรากฏว่านะครับ อ่ามันมันมันผลิตไฟออกมาไม่ได้นะครับแล้วก็มีการกินกระแสนะเดี๋ยว อ้าวแบตจะหมดนะครับแบตโทรศัพท์จะหมดเดี๋ยวถ้าตัดไปแสดงว่าแบตหมดนะครับมันมีการกินกระแสนะครับขนาดถอดไดโอดออกแล้วมีการกินกระแสแล้วแรงดันก็ตกนะครับแบบนี้หม้อแปลงช็อตแน่ๆนะครับ เดี๋ยวขั้นตอนต่อไปเดี๋ยวผมจะถอดหม้อแปลงออกมาเช็คนะครับแต่ยังไงคิดว่าหม้อแปลงช็อตอยู่แล้วนะครับหม้อแปลงช็อตก็คือจบนะครับเครื่องนี้ซ่อมไม่คุ้มแล้วถ้าถึงขนาดหม้อแปลงช็อตนะครับ ปกติหม้อแปลงไม่ช็อตนะครับผมซ่อมอย่างอื่นไปซะดิบดีเลยนะครับทำไปซะเยอะเลยแต่ปรากฏว่าหม้อแปลงช็อตก็คืออจบเหตุนะครับผมจบเหตุเลยที่ทำไปทั้งหมดก็คือศูนย์เปล่านะครับเซ็งเป็ดเลยงานนี้ก็ไม่เป็นไรนะครับก็แจ้งลูกค้าไปก็ถ้าหม้อแปลงไหม้ก็คือซ่อมไม่ได้ก็ไม่น่าจะคุ้มนะครับเครื่องนี้ถ้าถึงกับขั้นตอนเปลี่ยนหม้อแปลงนี้ก็ไม่คุ้มแล้วนะครับเดี๋ยวก็ต้องแจ้งลูกค้าไปนะครับเดี๋ยวนะครับผมจะถอดหม้อแปลงออกมาเช็คแต่คิดว่าไม่น่าจะถ่าย ให้ให้ดูได้นะครับโทรศัพท์มีปัญหาชาร์จไม่เข้านะครับตอนนี้แบตจะหมดแล้วเดี๋ยวยังไงถ้าผมถอดออกมาเช็คแล้ววัดแล้วมันช็อตจริงจะโพสต์เป็นภาพนิ่งลงใน YouTube แล้วก็ลงในแฟนเพจช่างแล็กนะครับยังไงก็ ฝากติดตามกันด้วยนะครับสรุปเครื่องนี้นะครับอ่าก็ ไม่ไม่ผ่านนะครับไม่ได้หม้อแปลงช็อตโอเคเดี๋ยวฝากติดตามกันด้วยนะครับเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าเครื่องเครื่องหน้าแล้วกันนะครับเครื่องนี้ก็น่าจะจบเหตุแล้วนะครับเหลืออีกหลายเครื่องเลยนะครับผม อ่าโอเคเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ